เนินอังคารต่ำนะครับเนินอังคารต่ำอยู่บริเวณไหนตามมาดูกันนะครับสำหรับเนินอังคารต่ำเนี่ยจะอยู่บริเวณใต้นิ้วโป้งนะฮะใต้ง่ามนิ้วโป้งเนี่ย เราเรียกว่าเนินอังคารต่ำนะครับ เนินนี้จะส่งผลอะไรนะครับเราตามมาดูได้เลย จะส่งผลถึงการต่อสู้ทางกายภาพนะครับชอบแสดงออกนะครับชอบการต่อสู้นะครับ ชอบเอาชนะอุปสรรคนะครับด้วยความรุนแรงนะครับและไม่มีเหตุผล นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะหมายถึงเคราะห์กรรมหรือเราเรียกว่าวิบากกรรมนะครับ ถ้าลักษณะของเนินนูนนะครับจะมีผลนะครับในเรื่องของการขาดคุณธรรมการหุนหันพลันแล่น การใจร้อนนะครับ พร้อมที่จะต่อสู้นะครับเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งชัยชนะหรือความสำเร็จนะครับ แต่ถ้าเนินแฟบนะครับจะทำนายตรงข้ามก็คือหมายถึงการหมดไฟหมดพลังนะครับไม่มีกำลังใจในการที่จะทำอะไรนะครับ รวมถึงการไม่ใส่ใจไม่อยากได้ไม่อยากมีนะครับ